โอ้ละลายในปาก ร้อนๆยกออกจากเตาร้อนๆเลย ละลายในปาก
อืมน้ำเขียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากินขาหมูพะโล้ ทำไมฉันต้องพูดเสียงลากเสียงด้วยเอาไหม วันนี้เราก็จะมากินขาหมูพะโล้นะคะ
ละลายในปากค่ะ
เราตุ๋นประมาณ
โอ้ยลูกฉันไม่แย่ง
กี่ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงค่ะ
เตาถ่านนะคะ
กลาง ไหนเช็คดูดิเปื่อยหรือเปล่า
โอ้ไม่เปื่อยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
โอ้โหย้วยมาก ดูดิ
อันนี้โลกว่าโลกว่าเนาะ
โลครึ่งมั้ง โอ้ยดูดิ สดน้ำสดน้ำสดน้ำก่อน
ก็จะมีคะน้า อะไรเนี่ยคะน้าฮ่องกงมั้ง
อองตี
อ๋อเหรอ
เธอไม่ต้องเล่นมุก
อันนี้ก็จะเป็นผักดอง
คำแรกคำใหญ่ๆ
กระเทียมแก้เลี่ยนนะคะ ไม่รอเลยอ่ะ
หิว
ขออันนี้น่ะ อยากกินมานานแล้วทุกคน
สมใจอยากไหม
ยังไม่ได้กินเลย ลองกินยังไม่ใส่น้ำจิ้มดูนะ ทุกคนดูสิ โอ้ละลายในปาก ร้อนๆยกออกจากเตาร้อนๆเลย ละลายในปาก
น้ำเขียว ราดน้ำจิ้ม รสเด็ด
ทำเองทุกอย่าง ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะครัวไม่อำนวย ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะทุกคน
สถานที่ แล้วตัวป่วนเนี่ย
น่าติดจริงๆ อันนี้เขาเรียกน้ำพริกส้ม
คะน้าเป็นต้น สดๆกรอบๆ
ฟินมาก
เต็มปากเต็มคำนะดูน้ำซุปตามมานะ
ฟินจริงๆนะเนี่ย
เธอว่าแตกต่างกันไหม
คะน้า
ทอดกับไม่ทอด เพราะว่ามันแตกนะหนังมันหนึบหนึบกว่ากันนะ กินตากันซะเนาะ
จะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดหรอ ลองกันดู ไอตัวปวดเนี่ยมาอีกแล้ว
ไอ้ตัง
กระดูกไว้ให้มันแท้สักอันได้ ชอบซดน้ำมากเลยเธอ คะน้ากรอบหวานมาก มันละมุนมาก
เนาะ มันแบบ
มันไม่เลี่ยนอ่ะ
มันละลายในปากเลยอะ อันนี้ไม่ใช่การแสดงนะ
อันนี้จริงๆ หมดนะเนี่ยเธอ
มันไม่เลี่ยนอะ เนาะ ดูว่ามันไขมันออกหมดแล้ว
ลองแต่ทอดแล้ว อะไรลูกสาว อู้อ่ะ ฮ่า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  โอ้
ตอนแรกพากันคิดว่ากินไม่หมดนะทุกคน แต่ไปมามันหมดอ่ะ มันอร่อยอ่ะ มันไม่เลี่ยน ปกติมันจะเลี่ยน ขาหนึ่งเนาะใช่ไหม
ขาหน้า ท่านผู้ชม อย่าลืม กดติดตามให้ตังๆด้วยนะจ๊ะ นะ ฟังเป็นกำลังใจให้นะแม่
ฉันชอบตรงขามากกว่า เขาเรียกอะไร
ตรงข้อมันอะเนาะ
ตรงที่เป็นขามันอะ
เออขาเล็กมันอะ
เพราะว่าอะไรกว่า
อืม
มันละลายนุ่มแบบ อันนี้เป็นเนื้อ
มันมีแต่หนังไงแต่นี่มันเป็นเนื้อด้วยไง
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
กดติดตามให้ตังๆด้วยนะคะ
ภาพอาจจะยังไม่สวยนะคะทุกคนเราเพิ่งหัดทำเนาะก็เราก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย